คนไทยเนี่ยนะอยากจะไปทำงานต่างประเทศมากๆเลยนะฮะอยากจะมีโอกาสที่ดี อยากจะมีรายได้ที่ดี อยากจะมีความท้าทายที่ดีกว่า และแถมเลือกประเทศสิงคโปร์ด้วยนะ เพราะคนไทยเนี่ยอยากจะไปทำงานสิงคโปร์มากๆเลยนะและในขณะเดียวกันก็มีคนไทยอีกจำนวนหนึ่งไม่น้อยเลยนะฮะไม่ใช่ว่าอยากจะไปทำงานอย่างเดียวนะครับ อยากจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ ผลสำรวจตรงนี้เกิดขึ้นโดยทางด้านของบริษัทที่มีชื่อว่า JobsDB by Seek นะครับ JobsDB เนี่ยท่านผู้ชมพอคุ้นกันไหมฮะ จริงๆ แล้วก็เป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดหางานหรือว่าทรัพยากรส่วนบุคคลเขาก็จะมีรายงานอย่างนี้อยู่ออกมาตลอดเวลา ทีนี้รายงานล่าสุดเนี่ยน่าสนใจนะฮะ เป็นรายงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ Global Talent Survey 2024 ทำทั่วโลก ถ้าแปลภาษาไทยรายงานชุดนี้ก็คือผลสำรวจคนเก่งทั่วโลก และในการทำผลสำรวจคนเก่งทั่วโลกประจำปี 2024 เนี่ยหนึ่งในนั้นก็จะมีพวกประเด็นปลีกแยกย่อยอย่างเช่น กลุ่ม Digital Nomad เอาภาษาอังกฤษนิดหนึ่งนะฮะ ก็หมายความว่าเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ IT Software อันนี้เรียกว่า Digital Nomad ซึ่งตอนนี้กลายเป็นกลุ่มคนที่ทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะ โดยเฉพาะอาเซียนนี่นะครับ หมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะเข้าดึงเข้ามาให้เข้ามาทำงานในประเทศไทย แม้ว่าบริษัทแม่หรือบริษัทในเครืออะไรก็แล้วแต่ของเขาเนี่ยอาจจะอยู่ที่ต้นทางอย่างเช่นในยุโรปหรืออเมริกาหรือเอเชีย แต่ว่าคุณมาทำงานในเมืองไทย อันเนี้ยเขาเรียกว่ากลุ่ม Digital Nomad นะฮะ และผลสำรวจตรงนี้นอกเหนือจากไปสำรวจกลุ่ม Digital Nomad แล้ว ยังสำรวจกับมนุษย์แรงงานทั่วไปที่อยู่ในประเทศไทยด้วยว่าเขาคิดยังไงนะฮะ ผลสำรวจตรงนี้น่าสนใจครับเขาบอกว่า 76% ของแรงงานไทยเนี่ยอยากเป็น Digital Nomad เพราะจะได้ไปทำงานไกลๆ คือประเภทไม่ต้องทำงานอยู่ในเมืองไทย คือทำที่ไหนก็ได้นะครับ ทีนี้นอกเหนือจาก 76%บอกแรงงานไทยอยากอัปเกรดตัวเอง อยากปรับปรุงตัวเองเป็น Digital Nomad แล้วนั่นนี่ครับ ปรากฏว่าไอ้เจ้าสัดส่วนตรงนี้มันเพิ่มนะฮะ คือการสำรวจนี้เป็นประจำปี 2024 ถูกไหมฮะ และสัดส่วนตรงนี้เพิ่มมาเป็น 76% เนี่ย ก็คือข้อมูลในทั้งปีที่แล้วคือปี 66 แต่ปรากฏว่าสัดส่วนตรงนี้เพิ่มขึ้นจากเดิม 26% ในปี 63 นะครับขอโทษนะเดิมในปี 63 เนี่ย คนที่ตอบว่าอยากจะเป็น Digital Nomad ไปทำงานต่างประเทศเนี่ยมีอยู่แค่ 50% นะในปี 63 นะฮะ แต่พอมาถึงปี 66 ผ่านมา 3 ปีเนี่ยไอ้สัดส่วนตรงนี้เพิ่มเป็น 76% คือมันขึ้นมาถึงตั้ง 26%แล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเทรนด์ตรงนี้กลายเป็นเทรนด์ที่บอกว่าคนรุ่นใหม่อยากทำมาก Digital Nomad เราเรียกกันว่า remote work คือทำงานระยะไกล ปกติเรามีแต่รีโมททีวีถูกไหมฮะ อันนี้ remote work นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่จะอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ มี iPad เครื่องหนึ่งมีแล็ปท็อปเครื่องหนึ่งมีโทรศัพท์มือถืออีกสักเครื่องก็ได้ เสร็จแล้วก็ใส่กระเป๋าเนี่ยนะเดินทางไปเลย นั่งชายหาดกำลาหาดสุรินทร์ภูเก็ตไปถึงเกาะสมุยก็ได้อยู่บนเกาะพีพีก็ได้ออกไปเกาะไม้ท่อนไกลๆที่ญี่ปุ่นชอบไปก็ได้ พวกนี้อยู่ในเมืองไทยหมดเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็เช้าขึ้นมากาแฟหนึ่งแก้วเปิดแล็ปท็อปตามต่อด้วยอะไรฮะมือถือต่ออินเทอร์เน็ตพ่วง hotspot ทำงานกันเลยครับ แถมยังพักผ่อนได้พักสายตามองไปที่ชายหาดทะเลใครก็อยากทำถูกไหมฮะ จริงๆนะฮะบรรยากาศมันให้เลยไม่ต้องเข้าออฟฟิศนะครับอะไรฮะตอกบัตรอุ้ยยุคไหนก็ไม่รู้นะสแกนนิ้วยุคนี้มั้งฮะเดี๋ยวนี้เขาสแกนม่านตาเวลาเข้าทำงานออฟฟิศกันเนี่ยนะฮะเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากทำแล้วผลสำรวจมันบอกจริงๆว่าคนไทยอยากเป็น digital nomad ไม่พอนะครับผลปรากฏว่าไม่ใช่แค่มีกลุ่ม digital nomad ประเภทอยากทำงานต่างประเทศหรือว่าอยากทำงานที่ไม่ได้อยู่ที่บ้านหรือออฟฟิศ แต่ยังมีกลุ่มอยากย้ายประเทศด้วยคือย้ายถิ่นฐานนะครับอันนี้ก็ไม่น้อยนะฮะผลปรากฏว่ารายงานสำรวจชิ้นนี้ของ JobsDB by Seek เนี่ยพบว่าสัดส่วนคนไทยที่อยากย้ายประเทศเพื่อไปหางานหารายได้สูงๆ ปรากฏว่ามีถึง 66% อยากย้ายไปทำงานต่างประเทศและใน 66% เป็นกลุ่มคน Gen Z ประมาณอายุไม่เกินเบญจเพส 25 ปีเนี่ยมีความสนใจอยากจะย้ายถิ่นฐานไปทำงานต่างประเทศถึง 79% เขาก็ให้เหตุผลชัดครับว่า 1. เขาต้องการหน้าที่การงานใหม่ ที่มันสดใสมันมีอนาคตและมีความท้าทายกว่า 2. พอมันมีตรงนี้มาปั๊บแสดงว่าค่าตอบแทนต้องเรียกได้สูงถูกไหมฮะอันนี้เขาก็อยากว่าอยากได้ตังค์เพิ่มขึ้น 3. ประสบการณ์เนี่ยเขาอยากได้จากต่างประเทศไม่ใช่แค่ในประเทศเท่านั้นเองยิ่งเป็นประสบการณ์นานาชาติอันนี้ยิ่งดี คือไอ้ปรากฏการณ์ทั้งหมดพวกนี้ถ้าให้เราเรียกเป็นภาษาสื่อในสมัยก่อนเนาะ เขาจะเรียกว่า สมองไหล brain drain ถูกไหมฮะแต่สมัยนี้เขาก็จะเรียกมันดีขึ้นหน่อย digital nomad ฟังดูแล้วเป็นคำรุ่นใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่นะครับเอาถามท่านผู้ชม นะ ถามท่านผู้ชมเลยนะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่านะถ้าเลือกได้ ระหว่างทำงานไปทำงานต่างประเทศ กับ ย้ายถิ่นฐานท่านผู้ชมเลือกอะไร ถ้าเลือกได้นะฮะถ้าเลือกได้นะครับตามผลสำรวจนี้เลยนะฮะผลสำรวจนี้บอกว่าคนไทยนี่อยากไปทำงานต่างประเทศเพราะว่าอยากมีหน้าที่การงานอนาคตที่ดีกว่านี้นะครับอยากได้ผลตอบแทนสูงมากยิ่งขึ้นนะครับอยากได้ประสบการณ์ในต่างประเทศนั้นจะถามท่านผู้ชมนะถ้าเลือกได้นะฮะเลือกจะไปทำงานต่างประเทศหรือเลือกจะย้ายถิ่นฐานส่งเลย นะถ้าเลือกไปทำงานต่างประเทศก็พิมพ์ว่าทำงานต่างประเทศ ถ้าเลือกว่าย้ายถิ่นฐานก็พิมพ์ว่าย้ายถิ่นแค่นี้พอสั้นๆพอนะครับถ้าใครอยากย้ายถิ่นก็พิมพ์ย้ายถิ่นถ้าใครบอกว่าอยากไปทำงานต่างประเทศก็เลือกว่าทำงานต่างประเทศอยากรู้นะครับผลสำรวจมาอย่างนี้แต่เดี๋ยวจะสำรวจ <laughs> นะครับสำหรับท่านผู้ชมตรงนี้ด้วยนะครับทีนี้ผลสำรวจยังบอกต่อไปด้วยว่า สายงานที่คนไทยอยากจะไปทำงานต่างประเทศเรียกกันว่า digital nomad เนี่ยนะฮะมันก็ต้องมีถูกไหมฮะว่ามันก็ต้องเปิดมาสัก5อาชีพว่าเอ๊ะอาชีพอะไรทำไมคนไทยอยากทำงานต่างประเทศปรากฏว่า 85% ครับอยากไปทำงานด้านการศึกษาและฝึกอบรม คือคำว่าฝึกอบรมมันเป็นคำดั้งเดิมมากแต่ถ้าพูดตรงก็คือพวกประเภท training พวก coaching นะครับเนี่ยเป็นสายงานที่คนไทยอยากไปทำมากในต่างประเทศนะฮะอันดับที่2คือ 73% ครับงานด้านกฎหมายที่เรียกว่า law firm นะฮะอันดับที่3 73% สูสีเลยคือบริหารธุรกิจและการจัดการพวกประเภท business administration นะฮะนี่ก็เป็นสายงานที่มันสามารถทำงานในต่างประเทศได้นะครับ อันที่ 4 72% คือสาย IT พวก Data Science วิทยาศาสตร์ทางด้านของข้อมูล Data และอันดับที่ 5 สุดท้ายนะฮะต่ำ 70% เลยคือ 69% คือสายงานด้านวิศวกรรมและเทคนิคนะครับทีนี้เขาก็ถามต่อและประเทศไหนล่ะที่คุณอยากไปถ้าคุณมีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นแบบ Remote Work หรือจะเป็น Digital Nomad หรือจะย้ายถิ่นฐานเลยเนี่ยนะครับปรากฏว่าคนไทยอยากไปทำงานต่างประเทศมากที่สุดไม่ได้ไกลเลยฮะสิงคโปร์ครับมาอันดับหนึ่งนะฮะสิงคโปร์เป็นอันดับหนึ่งเลยถูกเลือกโดยคนไทยที่อยากไปทำงานที่ต่างประเทศมีสัดส่วนถึง 33% อันดับที่ 2 คนไทยอยากไปอีกออกอีกนิดนึงนะแต่ยังไม่ข้ามทวีปกันเท่าไหร่นะฮะหรือว่ายังไม่ข้ามน้ำข้ามทะเลกันเยอะก็คือออสเตรเลีย 28% นี่เป็นประเทศที่ 2 ที่คนไทยอยากไปทำงานต่างประเทศอันดับที่ 3 ไปไกลเลยครับทีนี้อเมริกา 24% อันดับที่ 4 ญี่ปุ่นฮะเป็นประเทศที่ 4 ที่คนไทยอยากไปประมาณ 21% และอันดับที่ 5 จีนฮะคนไทยอยากไปทำงานที่จีนด้วยนะฮะแต่มีสัดส่วนน้อยเหลือเกินคือ 7% นะฮะนี่ก็เลยเป็นผลสำรวจที่เอามาเล่าสู่กันฟังถามท่านผู้ชมว่าตอนนี้วิธีคิดบรรยากาศสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีความก้าวหน้าทาง IT Infrastructure ต่างๆเนี่ยมันเอื้อให้คนไทยเนี่ยนะครับคุณสามารถนั่งอยู่ประเทศไทยแต่งานทำที่เมืองนอกก็ได้คุณสามารถไปทำงานที่เมืองนอกก็ได้แม้ว่าบริษัทแม่ของคุณจะอยู่ในประเทศไทยและโอกาสหรือเหตุผลต่างๆมันอ้อมมันล้อมอยู่ในตัวมันเองแล้วว่าทำไมคนไทยถึงคิดอยากจะไปทำงานต่างประเทศนะครับอย่าลืมนะฮะถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ถ้าเลือกได้ ระหว่างไปทำงานในต่างประเทศหรือย้ายถิ่นฐานท่านผู้ชมเลือกอะไรนะครับลองส่งมาดูนะฮะ